ค่ะ
แต่เรามาดูนะคะมาตาลุกวาวกับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะศักราชนี้ต้องยกให้หนุ่มคนนี้เลยนะคะเป็นคู่นะคะพีพีบิวกินถ่ายแบบคู่กันคุณผู้ชมหลังจากที่ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะเขาเรียกได้ว่าจบไปแล้วนะคะแต่ความฮอตความร้อนแรงก็ยังอยู่ไปติดตามภาพในอินสตาแกรมกันสักนิดหนึ่งจ้ะเป็นภาพที่เป็นเซตคู่นะคะการถ่ายแบบของหนุ่มนะคะสองหนุ่มนี่เลยเป็นคู่จิ้นร้อนแรงมากๆเลยก็ว่าได้นะจ๊ะว่าในจอฟินแล้วเนี่ยนอกจอเนี่ยฟินมากกว่าเพราะว่ามีโมเมนต์แฟนๆมีโมเมนต์ฟินๆ <laughs> โมเมนต์ฟินๆมาให้แฟนๆนั่นแหละเป็นความสนิทสนมกันนะคะล่าสุดมีผลงานร่วมกันค่ะบิวกิ้นพีพีสร้างความฮือฮาอีกครั้งนะคะเมื่อพีพีได้ออกมาโพสต์ภาพขาวดำถ่ายแบบคู่กับบิวกิ้นแบบเซ็กซี่สุดๆด้วยฝีมือการถ่ายภาพของพี่จอร์จธาดาเลยนะคะเป็นช่างภาพสุด
ฟินฟินของแฟนๆอ อืม
art ค่ะโดยภาพเช่นนี้ค่ะบิวกิ้นพีพีที่ออกมาก็คือ drama รุนแรงมากฮอตจริงๆฮอตเกินห้ามใจอดใจไม่อยู่ห้ามใจไม่ได้ต้องให้ใจกับเขาทั้งคู่จริงๆ
เอออุ้ยแต่เราก็รู้สึกถึงความแบบ
น่ารัก
เนาะ
เคมีเข้ากันเนาะ
เป๊ะเปียะเลย
ในจอนอกจอเอ็มดูฟินเกินไปแล้วนะคู่นี้ยังไงแต่ก็มีผลงานด้วยกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นติดตามได้ละกันนะจ๊ะสำหรับพีพีบิวกิ้นค่ะ
อืม